สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ Sisaket Channel ครับมาทดสอบโปรเจคเตอร์นะครับมินิโปรเจคเตอร์ที่ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ขายในราคา 3,900 นะครับมาดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันครับ นี่ครับ ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้ขาย 3,900 ขายราคา 1,900 บาทนะครับ เพราะว่ามันเป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับเป็นเครื่องจีนนะครับยี่ห้อ World Tech นะครับที่ทำมา ก็ถือว่า ก็พอดูแก้ขัดได้นะครับแต่ท่านใดที่จะหวังเอาไป ใช้งานแบบจริงๆจังๆเอาไปฉายภาพยนตร์กลางแปลงเนี่ยคงไม่ไหวนะครับ ถ้าฉายในห้องนอนมืดๆนะครับแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดผ้าม่านให้มืดสนิทเหมือนโรงหนังนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวปิดให้สนิทก่อน นี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็พอได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับพอได้อยู่ ก็พอดูได้ถ้าปิดมืดๆนะครับ
He went from dad bod
World Tech นะครับ Mini Projector ครับ เป็น LED Projector นะครับใช้ได้ 20,000 ชั่วโมงนะครับขาย 1,900 นะครับตัวนี้
as the one and only Thor. Oh, spoke too soon. Jane?
ก็ใช้ได้นะครับมีช่องต่อสัญญาณเสียงออกลำโพงด้วยนะครับนี่ผมต่อสัญญาณเสียงจากตรงนี้นะครับมาเข้าลำโพงนะครับ
What's it been, like 3, 4 years?
8 years, 7 months and 6 days, give or take.
Am I sensing feelings?
Well, you're right.
The only ones who gods care about is themselves.
So this is my vow.
All gods will die.
I just want to say that was very, very impressive what you did back there.
It's just my first bad guy.
Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 1,900 บาทนะครับตัวนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ 0815851998 ครับ
You have something worth fighting
เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ